ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยามาตามแนวทางความฝันของแม่น้องณดานะคะฝันต้องงวดนะคะฝันว่าผีมาบอกเลขนะคะสองโตหางเดียวว่าเลขจะออกนะคะถ้าออกตัวนี้ให้ไปทำบุญให้นะคะบอกทั้งชื่อบอกทั้งนามสกุลนะคะสองตัวที่จะออกจะเป็นตัวได้ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ ค่ะมื้อนี้มาตามแนวทางของน้องณดากับแม่ณดา แนวทางของน้องณดานี่เด้อพี่น้องคลิปแรกของเพิ่นนะคะ เพิ่นบอกว่าเลข เพิ่นบอกเลข65แล้วป้ายสินค้า39ก็ กัน36สลากกินแบ่งเพิ่นไปจับอยู่โรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นคือ495นะคะ แล้วก็ แม่น้องระดาก็เอาไปลงนำกันกับคลิปที่ว่าคนเมารถล้มนะคะ ก็จะมี56ของน้องระดาอยู่นี่นะคะ สำหรับมือเลขออก
ลม
มือเลขออกเฮาก็สรุปให้อีกว่าเลขน้องนาดาจะมี95กับ65นะคะ เข้าทั้งบนทั้งล่างของเพิ่นหลายคลิป
ปิวปิว
3 คลิป4คลิป
ลม
ออกเมื่อ หลักฐานมีนะคะลงก่อนเลขออกแน่นอน ของน้องนาดานะคะนี่จับสลากกินแบ่งก็เป็น495เลขออก59ล่างนะคะ นี่
คิดยาปะเนี่ยบ่วงก็บาด
เพิ่นลงนำกันกับแม่เพิ่นบางคนก็สิว่าเลขหลายโตมันเป็นเลขแม่เลขลูกนนทิยาเขียนแยกให้อยู่นะคะ อ่ะมือสรุปคลิปมือเลขออกก็มีนะคะ FC กับฝากค่าขนมค่า น้องระดาเพิ่นอยากกินหยังก่อ
ไข่ไก่ KFC
เพิ่นอยากกินไก่ KFC มันก็ฝากมาให้นะคะ FC ก็โชคดีอยู่ นนทิยาขอเว้าผ่านคลิปนี้เด้อค่ะ ต่อไปนี้จะไม่มีการอ่านรายชื่อทุกอย่างทุกบาททุกสตางค์ถึงมือแน่นอนนะคะแต่ว่าเฮาขออนุญาตบ่อ่านรายชื่อย่านพี่น้องย่านหยัง ย่านช่องปิว
ฉันทองปิวมันเห็ดในลายเนาะ
นะคะแต่ว่านนทิยาก็จะให้แม่น้องระดาร่วมตอนหลังไมค์คือเก่าว่ายอดตรงกันบ่นะคะเพิ่นฝากผ่านทางช่องเฮานี่ ก็บ่หลายนะคะ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็เข้าบัญชีแม่น้องระดาก็มีนะคะส่วนหนึ่งก็เข้าบัญชีนนทิยาอีกส่วนหนึ่งเข้าบัญชีพ่อบ้านเนาะ
พ่อบ้านของพ่อบ้านไปเช็คแล้ว
ได้หลายปานใด
รวมยอดได้3,500ไหมจ๊ะ
3,500
จ้ะ แต่ก็ของข่อยก็ได้2,000 2,500จ้ะ บัญชีข่อยก็2,500
แต่ว่าอยู่บัญชีนนทิยานี่รวมแล้วทั้งหมดทั้งมวลผ่านบัญชีนนทิยาเป็นเงิน 6,100 บาทนะคะ ถึงมือแล้วเด้อค่ะ
ขอบคุณ FC หลายๆเด้อจ้ะงวดนี้ก็ให้เป็นๆปังๆอีกงวดนี้ก็ได้ถือทั้งบนทั้งล่างเด้อพี่น้องเด้อ
นะคะ ถึงมือแล้วนะคะ เพิ่นเขียนให้ ตัวใดก็คือต้องงวดนะ
07กับหยังล่ะ
กับ 371เลยเนาะ
กับ 371บ่บางคนก็มาแนมเป็น371บางคนก็แนมเป็น071แล้วก็แล้วแต่เด้อพี่น้อง
แต่ว่าเฮาเบิ่งเป็น
จ้ะ
07 07กับ371เนาะ
จ้ะ
371อันนี้คือเลขน้องนาดาเนาะ น้องนาดา
ก็ถ้าเบิ่งอีกว่าเพิ่นสิลอตเตอรี่เพิ่นสิจับให้บ่เพิ่นไปโรงเรียนไหมจ๊ะ
มื้อนี้เพิ่นไปไส ไปโรงเรียน
ไปโรงเรียน
เราก็ได้ยินข่าวว่าแม่น้องนาดาฝันว่าจังได๋เว้าให้ FC นำแหน่คือว่าได้ยินข่าวว่าฝันว่าผีบอกเลขเป็นโตบอกคักบอกแน่
โอ้ย ฟัน <laughs> แยกเด้อแยกกันเด้อลูกเลขลูกกับเลขแม่นี่แยกกันเด้อ
เขียนแยกให้อยู่เขียนแยกให้อยู่อันนี้แถวนี้ของลูกแถวนี้ของแม่นาดา
<laughs> เออ เออ
FC จะบ่ได้งง
สิว่าบางคนเพิ่นว่าเลขหลายเลขหลายไหมจ๊ะ
เมื่อวานนี่บ่แม่นเลขฝันเมื่อวานที่เฮาปล่อยไปเป็นเลขคนเมาเนาะ
เป็นเลขคนเมาเพิ่นบอกเลขงวดก่อนเพิ่นบอก 6556
อ่ะ เพิ่นบอก56เนาะ
แม่นจ้ะงวดนี้เพิ่นบอกอีกนะ เลยเอามาลงเผื่อมันออกเนาะจ้ะเนาะถ้ามันออกก็สิซื้อรองเท้าไปให้เพิ่นไหมพี่น้อง
แม่น้องระดาบ่ได้ฝันเมื่อวานนี่คนเมาบอก 81นะ
บ่ได้ฟัน แม่นจ้ะบอกคู่เดียว
งวดก่อนนี่บอก56เมื่อวานนี่บอก 81แต่ว่ามื้อนี้ที่มามอบเงินนี่เพราะว่าแม่น้องระดาฝันเป็นโตผีบอกเลขเป็นโต
บอก 81 ฟันพี่บอกเลข
ก็เลยอดบ่ได้ที่จะมาสัมภาษณ์เว้าให้ฟังนำแหน่ฝันว่าจังใดเว้าให้ FC ฟังนำแหน่
ฟันเราไปกับยาไหมจ๊ะไปกับยาข้างบ้านเนี่ยกับลูกชายเพิ่น ความฝันพูนไปทางพุ่นไหมไปทางกันเขื่อนวังดินฟ้าพุ่นแหละ พากันไปหน้าเพิ่นในความฝันนะจักไปกินอีหยังก็เจ้าจักมีบุญอีหยังในความฝันน่ะนะแม่จ๊ะ
อ่า
จักก็เจ้ามีบุญหยังและพากันกินข้าวกินหยังแล้วบัดนี้มีแม่ยิ่งคนหนึ่งเลย มานั่งนำแต่ว่าเพิ่นบ่นั่งในวงกินข้าวดอกเพิ่นสินั่งข้างนอกแต่เพิ่นนั่งหันข้างสิแหละหันข้างให้ชุมคอยแม่จ๊ะ
บอก บ่สู้หน้า
บ่
อ้าวเพิ่นเป็นคนหรือเป็นหยัง
เราบอกเราเป็นผีเหรอวะเราบอกคนเป็นผีไหมจ๊ะ
แม่ ในฝันบอกเลยว่าเป็นผี
แม่นจ้ะ ว่าเออเรากินข้าวเราก็บ่กินน้ำในความฝันนะ
แล้วเพิ่นมาหยัง
ข่อยก็เลยก็บ่รู้เรามานั่งเราบ่บอกเลข อันก็ข่อยก็เลยถามยาว่ายานี่ผู้ใดคือข่อยคือบ่เคยเห็นหน้าว่ะ
จ้า
ยาก็เลยว่ากูก็บ่จักคือกันกูก็บ่เคยเห็น
อืม
เราก็ว่าเจ้าบ่เคยเห็นก็ดอกเขาเป็นผีเพิ่นเราว่ามันยิ่งเพิ่นว่านะ
แม่คือบอกคักไง
ที่ข่อยนั่งกินข้าวกินแล้วก็เลยถามเราเราเลยนั่งข้างๆนะ
บอกชื่อบ่
บอกเขาชื่อบอกนามสกุลพร้อม
ว่าชื่อว่าจั่งใด
<laughs> ชื่อว่าจันหอมบุญล่าระวังสินะ
บอกคักปานนั้นปานสิให้เฮ็ดบุญให้
แม่นบอกว่าข่อยบอกอัน บอกเลขบอกพอเราบอกเลขแล้วเราบอกข่อยซื้อนี่เด้อเฮ็ดสังฆทานของข่อยเด้อ
อื
ถ้าเลขออกตัวนี้ถ้าเลขมันออกตัวนี้แล้วเฮ็ดสังฆทานของข่อยซื้อจันหอมบุญล่าข่อยบ่จักแต่นามสกุลแต่ว่าซื้อก็บ่จัก
ม นามสกุลบุญหลาบ้านนี้หลายคนอยู่
เบิดบ้านทั้งหมดแก้ว
หมดบ้านแต่ว่าคนชื่อจันหอมนี่
จักสิมีหรือบ่มีก็บ่รู้แม่จ้ะ
มันเป็นชื่อจริงเด้นั่นน่ะ
แม่นอาจจะเป็นชื่อจริงแม่จ้ะ
ไม่ใช่ชื่อเล่นเนาะอ๋อ
แม่นจ้ะ
เพิ่นบอกเลขตัวใดมัน
เนี่ย บอก75 75 78
เอาเพิ่นคือบอกหลายตัวแต่
เอ้าเพิ่นว่าอันเป็นมันเป็นทะเบียนบ้านไหมทะเบียนบ้านนั่นอยู่ไปกินข้าวมันเป็นทะเบียนบ้าน
อ่า
แต่พี่บอก75แต่ว่าทะเบียนบ้านเพิ่น
มองไปกินข้าวนะมองไปกินข้าวเลขบ้าน78
78 เป็นทะเบียนบ้านเพิ่นแต่78แต่ว่าพี่บอกให้75ตัวเดียวไหมจ๊ะ
อื
เพิ่นว่าอันที่เจ้าบ่จักข่อยดอกเขาเป็นผีเพิ่นละว่าสิแน่มันยิงอ่ะ
ม ไปนั่งกินข้าวอยู่เลขบ้าน78
อ่า แม่นจ้ะ เพิ่นเลยว่าบ่ออกดอก78ไม่ใช่ออก75เพิ่นว่าซั่นนะพี่ก็ว่าจังซี่แหม
ผีบอกว่าเลขจะออก 75แม่
เออ จ้ะ ข่อยมันเพิ่งออกไปอันมันเพิ่งออกอยู่ก็ออก
ออก
95บ่
ออก6หามาออก 75ก็บ่แปลกเด้เนาะ
อ๋อ อืม
อืม
ก็เลยว่าเอ้าก็เลยฟันกับฟันสำเนียงพี่น้องเลยเพิ่นบอกว่าถ้าเลขออกตัวนี้เฮ็ดสังฆทานให้ข่อยเด้อข่อยซื้อจันหอม บุญล่าเพิ่นว่า
เอาเขียนเลยผี
อืม
ซื้อจันหอม ซื้อผีเนาะ
จ้ะ ทะเบียนบ้านสิไปกินข้าวนะ78บัดนี้พี่เลยว่าบ่ออกดอกมันสิออกเลขข่อยนี่75นี่เลขผีนี่ข่อยเป็นผีเด้อวะเราก็บอกว่าเราเป็นผีเหมือนกัน
อืม
ยังเงินอยู่หั่น เงินเนี่ย
ว่าแต่ไสวะ
โอ้มันจะไปไม่ ตั้งซับไปโรงเรียน
นี่ ย่าก็ไปนำบ่จ้ะ
ไปยังไปอยู่
อ้าวพี่น้อง ผีบอกเลข
แม่ก็ฟันเดี๋ยวสิเอาไปเสี่ยงอยู่ดอกพี่น้อง
แม่น้องระดาฝันว่าได้ไปกินข้าวอยู่บ้านเลขที่78แต่ว่าผีบอกเลขว่าเลขบ่ออก78เลขจะออก75ถ้าเลขออก75เนี่ยไปทำบุญให้เพิ่นผีซื้อ
จันหอมบุญล่าคนว่านะ
จันหอมบุญล่าแต่เลขน้องนาดาที่เพิ่นให้ต่องวดน่ะคือ07กับ371นนทิยาแยกให้เลขแม่เลขลูกเด้อพี่น้องอย่าว่าเลขหลายโตนะคะ
มันก็คำฟันซื่อพี่น้อง
ผีบอกเลขว่าเลขจะออก75เพิ่นไปนั่งกินข้าวอยู่บ้านเลขที่78เลขน้องระดา07กับ371ถ้าเลขออก75ไปทำบุญให้ผีผีบอกซื้อเลยนะคะ
เฮ็ดสังฆทานให้บ่บ่ว่า
ไปทำบุญให้เขาด้วย ซื้อผีจันหอมบุญล่า
แต่มันยังหนุ่มๆอยู่เด้พูดถึงยัง
ผู้ยิ่งมันบ่ผู้ยิ่ง
สาวๆอยู่บ่เป็นเฒ่าเด้ ความหมายว่ามันเป็นบุญเป็นหยังเฮ็ดหยังล่ะลูกไปพากินข้าวแม่นบอกเลขห้างเดียวมาจ้ะเดี๋ยวจำได้ไปหันไปแล้วมันเป็นทะเบียนบ้านเพิ่น
บอกหางเดียวนึงเนาะ นะคะ เพิ่นว่าเลขจะออก
เลขจะออกข่อยว่าทะเบียนบ้านออกทะเบียนออกญาได้ว่าออกทะเบียนบ้านนี่แหละ78บ่ออกดอก78ออก75โหนะผู้พี่ว่า
เพิ่นบอกว่า75นี่ออกบนหรือออกล่าง
บ่ได้บอกว่าบนหรือหลัง
เลขน้องนาดา 07กับ 371เลขผีมาบอกน่ะคือ75เลขบ้านที่ไปนั่งกินข้าวนั่นคือ78 เฮาเขียนผิดตัวนี้เลขบ้าน
จ้ะ จ้ะ 78 เอาจะเขียนยังไง
เลขบ้าน เลขผีบอกเลขจะออกน่ะคือ78
จ้ะ
เอ้ย75 75เลขบ้านนะ78เลขบ้าน78เลขผีบอกตัวเดียวนะ75เลขน้องนาดา 07กับ 371
กระทาเบิ่งพี่น้องว่าพี่หัวหลอนหรือพี่หัวดำหรือพี่หัวโปก
โอ้เพิ่นคือบอกคักแต่ถ้าออกตัวนี้ให้ไปเฮ็ดสังฆทานให้เพิ่น
ถ้าเบิ่ง <laughs> สังฆทานซื้อนี่ซื้อนี่เพิ่นว่าอะไรจ้ะ
บอกฮอดชื่อฮอดนามสกุล
แม่นแต่ในความฝันก็ถามหยาว่าเจ้าฮู้จักบ่บ่สิเจ้าบ่จักข่อยดอกข่อยเป็นผีเพิ่นว่าใช่ไหมแต่ว่ายังหนุ่มๆมันยังบ่เฒ่าเลยจ้ะ
ไปนั่งกินข้าว นั่งกินข้าวอยู่บ้านเลขที่78
แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ให้เห็นเต็มหน้าหรอกเห็นข้างๆไว้หนังหันข้างให้ไหมจ้ะ
อืม เพิ่นบ่สู่หน้าคน
เพิ่นว่าคอยอันคอย เพิ่นบอกนี่แหละอันงวดก่อนข่อยก็บอกอัน ลูกไส้อันย่าเจ้าไปอัน
อื
95
ม
เราก็บ่ซื้อแม่ระวังสิแม่
อืม
งวดก่อนน่ะพี่ตัวนี้บอกเลขเพิ่น
บอก
เพิ่นไปนอนหน้า
ไปบอกลูกชายไผ
แม่นบอกลูกชายยาแดง
เรื่องจริงบอก
เราบอกว่าเรานอนหน้าเราว่านอนหน้าแหละพี่น่ะบอกว่าอิหยังวะ อัน พี่เป็นพี่ผู้สาวเนาะ
จ้า
อันผู้นี้เพิ่นเป็นบ่าวซะเราเป็นบ่าวนะเราบ่มีเมียจังซี่นะ
อ่าๆ บ่ได้ยินแม่น้องอาดาเว้าอยู่บ่ว่าบอกทีละโต
เออ มาบอกมือแรกบอกเก้าตัวเดียว
จ้า
มือคืนที่สองมาฟันอีกว่ามาบอกหาตัวเดียวเราก็เลยว่ากูได้กะคักกูได้ตัวเดียวข่อยคิดว่าเราได้ขอรอตัวเดียว
เฮาก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะว่าเพิ่นว่าได้ตัวเดียวเฮาเลยบ่ถ่าย
แม่นแม่นจ้ะ เพิ่นว่าได้ตัวเดียวได้เก้า
อ๋อกะพี
บัดมือที่สองมาเพิ่นจะได้หา
ผู้เดียวกันนี่
ตามมาแม่นกับพี่มันยิ่งผู้นี้
อ้าวพี่น้อง สรุปงวดที่ผ่านมาเพิ่นบอก95บอกลูกไส้ยาแดงเนาะ
แม่นเพิ่นบอกทีละโต้แม่นเพิ่นบอกทีละโต้เพิ่นว่า
งวดนี้มาบอก 75 นะคะ 75เลขจะออก75เพิ่นฝันว่าได้ไปนั่งกินข้าวอยู่บ้านเลขที่78เลขน้องนาดานะคือ07กับ371นะคะ ถ้าเลขออก75เพิ่นให้ไปทำบุญให้ผีซื่อจันหอมบุญล่านะคะ บ่รู้ว่านนทิยาเขียนผิดหรือเขียนถูกชื่อเพิ่น นะคะ
แล้วข่อยก็บ่จักเด้อชื่อจริงกับบุญหลางนามสกุลก็บ่คำหมดแก้วก็จักสิ
นะคะ
ไผแล้ว
ผีบอกหางเดียวคือ75เลขเพิ่นบ่ได้บอกว่าบนหรือล่าง
ยังหนุ่มๆอยู่ ประมาณ 30กว่าๆเด้อบ่แก่ดอก
เห็นบ่แม่น้องอาดาเพิ่นบ่ได้บอกว่าออกบนหรือล่าง
บ่จ้ะเพิ่นจะบ่ออก178มันสิออก 75เพิ่นว่า
ไปนั่งกินข้าวอยู่บ้านเลขที่78 ผีบอกว่าเลขจะออก75เลขน้องนาดา07กับ371ถ้าเลขออก75ให้ไปทำบุญให้ซื้อให้ผีซื้อ
แม่นๆจ้ะ
บุญ
เพิ่นยังบอกว่างวดที่แล้วข่อยให้ก็บ่มีผู้ใดซื้อเราอะ
จันหอมบุญล่า เครียดว่าบ่มีคนซื้อให้
ไผสิซื้อข่อยว่าอันมาให้ทีละ
อ้าว FC ซื้อให้เพิ่นแหน่เด้อได้มาทำบุญร่วมกันนะคะ
อันมาให้ทีละโตไผสิไปซื้อเนาะให้เก้าแล้วมาให้ห้าให้ขามือไม่หามขามือเนาะ
เพิ่ นคือบ่บอกทีเดียวแล้วเลยเนาะ
ข่อยก็คิดว่าเราบอกสองตัวเราว่าบ่บอกตัวเดียวบอกเก้าตัวเดียวเราอะ
บอกเก้าแล้วมารุ่นมาบอกห้า
<laughs> มนุษย์มาบอกหาตัวหนึ่ง ไผสิไปซื้อเนาะ
เอามันบัดห้ามื้อรุ่นเพิ่นมาบอกอีกตัวหนึงเป็นเลข3ตัวเลย
เอา
เนาะ
ก็จะจัดนะพี่น้อง
ต้องจัดนะอ้าวให้ FC ส่งมากันแนวทางของแม่น้องนาดานะคะ
<laughs> จ้ะ
ขอบคุณหลายๆเด้อที่เอาแนวทางมาแบ่งปันให้ FC โชคดีนำเด้
ก็ยังบ่ทันเสียงแล้วสิลองเสียงมือ
อ มันก็หัวตะเลขออกเนาะ